เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Online Serve JELLOPY นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมารีวิวว่า Ass สายเบิ้ลเนี่ยอยู่ Clock Tower ชั้น 3 เนี่ยก็คือลาก alarm เนี่ย ใน 1 กัมเนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วก็ 10 กัมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เราได้ของมาเนี่ย มันได้กำไรไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ใน 1 กล่องเนี่ย ซึ่งรวมทั้งหมดก็คือ 10 กัมเนี่ย เราเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วเราได้คืนมาเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวผมขอสับไปที่ตัวพ่อค้าเลยแล้วกัน ไป โอเคครับ ก็ อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่ ผมไปตีมาที่ Clock Tower ชั้น 3 ซึ่ง ก็คือ 10 รอบถูกไหมครับ 1 กล่องของกัมเนี่ยก็คือ 10 รอบ ซึ่งกัมกล่องหนึ่งก็ประมาณ 750,000 ถึง 800,000 ทั้งหมดเนี่ยที่ผมตี 10 กัมเนี่ยของก็ได้ประมาณนี้ครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมเพิ่งไปซื้อมา ก็คือ gift box 11 กล่อง แล้วก็ อันนี้ก็เป็นพวกธนู great bow ที่ผมเก็บมา ถ้าเป็นธนูธรรมดาน้ำหนักที่มัน 50 ผมจะโยนทิ้งหมดนะ แล้วก็กล่องเนี้ยผมได้คลิปมา 2 อัน แล้วก็ได้การ์ดมา 1 อัน คือการ์ดกับคลิปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ออกมันเอาง่ายๆเราตีซะว่ามันเท่ากัน ถ้าใครได้การ์ดมาก็คือคิดซะว่าแม่งโคตรโคตรสวยครับผม โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นขยะ ใน 1 รอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเวลตอนที่มันไม่ค่อยมีคนนะ คนน้อยๆเนี่ย ผมจะได้ประมาณ 200 อันเลย สำหรับตัว เข็มเนี่ย ส่วนถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ 180 180 ถึง 200 เวทจะอยู่ประมาณนี้อยู่ที่ว่าช่วงคนเยอะหรือคนน้อย แล้วก็กะโหลกกับซากอนเนี่ยมันจะได้พอๆกัน มันจะเท่าๆกันเลยครับผม รอบนึงก็ 60 กว่าอัน 70 แล้วกันรอบละ70 80 แล้วแต่ถ้าเกิดเข็ม 200 เนี่ยกะโหลกกับซากอนจะได้ประมาณ 80 ถึง 80 กว่าอย่างละนะ แต่ถ้าสมมติว่าเข็มประมาณ 180 เนี่ยจะได้ซากอนกับกะโหลกประมาณ 60 กว่าอัน 65 ถึง 70 ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเก็บแต่ก็เอามาด้วย เก็บบ้างไม่เก็บบ้างครับ โอเค ก็ของมีประมาณนี้ที่ได้ก็คือต่อ 1 กล่องก็คือ 10 กรัมนะครับผม ได้มาเท่านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ราคามันเป็นยังไงบ้าง ผมเอาโน้ตขึ้นมาให้ดู โอเค โอลิ เราเริ่มที่ขยะก่อนดีกว่า ตามตารางเลย เดี๋ยวเราจะไปขายขยะกันเลย ตืดตืดตืด นี่นะครับคือขยะ ที่ผมได้จากอารามในการตี10กรัมก็ได้มา ตีซะ1.3 ล้านแล้วกัน เนี่ยเพราะว่าถ้าโยนเกตโบไปด้วยเนี่ย ก็พอดี1.3 ล้านครับแต่ว่าเกตโบเอาไปขายนอกมันได้แพงกว่านี้เยอะครับผม มันได้อันละหลายหมื่นอยู่ อันละหลายหมื่นอยู่ก็เอาไปขายนอก ผมก็จะไม่เอาลงไปนะ ก็คือเท่ากับเอาง่ายๆเลยขายขยะอย่างเดียวเนี่ยตีไปตัวเลขกลมๆไปเลย1.3 ล้าน ผมขายเลยนะ ปึ้ง โอเคผมลืมเก็บเงินไม่เป็นไรก็คือ1.3 ล้าน เดี๋ยวผมจดไว้ จดก่อนเลยขยะ โอเค ก็ขยะ1.3 ล้านนะครับผมแล้วก็โอลิ ถามว่าทำไมถึงได้ราคา260,000นี้ใช่ไหมครับมัน19ก้อน กดเครื่องคิดเลขมาแล้วเนี่ยตอนนี้เขาขายโอลิกันอยู่ที่อันละ14,000เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันเลยให้มันชัดๆนี่โอลิ14,000เอาหมด นี่ เอาหมด โอลิ14,000โอเค14,200ยังมีอยู่พวกที่14,000ถ้วนก็คือ ออกหมด นี่14,000กว่าก็หมดก็อยู่ที่ดวงครับแล้วแต่ เอาง่ายๆตีไปราคาว่า14,000แล้วกันโอลิ ก็จะได้เป็น260,000นะครับผมส่วน gift box เนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่11,000 11,000เนี่ยออกแน่นอนผมลองขายดูบ่อยแล้วจะอยู่ที่ราคา11,000เวลาเขามาดึงทีนึงเขาก็ดึงกันทีเยอะๆครับผม ก็โอเคจบไปตรง gift box ก็ gift box มีทั้งหมดกี่กล่องดูเลย11กล่องก็101,000ตีไป แล้วต่อไปก็คลิปมี2อันคลิปเขาขายกันอันเท่าไหร่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะอันละประมาณ400,000ถึง400,000กว่า เดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่เขาขายกัน430,000เห็นไหม430,000โอเค ก็ผมตีไปราคา400,000ก็เป็น800,000ถูกไหม ส่วนกุญแจเงินเนี่ย กุญแจเงินกับกุญแจทองเนี่ย เอาจริงคิดแค่กุญแจเงินก็ได้มันอันละ40,000อ่ะ4 5 20ก็200,000ตีไปเลยทั้งแจเงินกับแจทองรวมกันก็เป็น200,000จริงๆมันเกินแต่ว่าผมให้ไปแค่200,000แล้วกัน ส่วนโอลิ4ก้อนไม่ต้องไปนับมันก็ของก็มีประมาณนี้ ก็จะกลายเป็นว่าขยะ1.3 ล้านโอลิ260,000แล้วก็ gift box 101,000นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปตัวเลขกัน อันนี้ผมทำใส่ใน Notepad ไว้ให้เข้าใจง่ายๆแล้วนะ
แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนเดียวเขาเป็นแฟนคลับของเขาอยู่
ก็ขยะ1,300,000
เรียกร้อง
เดี๋ยวผมกดเลย
รถยักษ์
แล้วกันนะโอเค1 2 3 1,300,000 บวก266
ขับเรียกร้อง
1 2 3บวก101,000บวก800,000
เขาอยากแก้รู้
บวก200,000
แก้รู้สาวๆก็
เท่ากับว่าได้รวมก็คือ2676
แม่ยกเยอะแม่ยกเยอะ
1 2 3โอเคก็ได้ประมาณ 2,600,000
แม่ยกเยอะๆนะจะตีสี่ไม่ได้จะตายคนหนึ่งนะ
ดูตามในชีตเลยนะครับผมก็ 2,676,000 โอเค แล้ว เราถามว่าถ้าเรารวมอ่ะจากในไอเนี่ยในโน้ตแพดอ่ะ เราก็ดูว่าหักค่ากำไป 750,000 เราก็กดลบเลย
ชอบไข่โหน่งอ่ะ
ลบ 750,000 เท่ากับ ถามว่ากล่องนี้ผมกำไรเท่าไหร่1926ก็ประมาณนี้ครับผม นี่คือกำไรที่ผมเขียนไว้อันล่างสุดก็คือกำไร 1,900,000 ครับผม สำหรับกล่องนี้นะ10 กัม ก็ ลองคิดดูกันว่ามันคุ้มหรือมันไม่คุ้มยังไงนะครับก็ผมแจงมาให้ ละเอียดขนาดนี้แล้วก็ ลองดูกัน แต่สำหรับแอดสายเบิ้ลผมว่ามันฟาร์มโหดมากมันได้เงินดีมากอ่ะ คือถ้าใครขยันขยันวันหนึ่งนี่เล่นได้หลาย M เลยนะ ก็ลองดูใน stream ผมก็ได้ครับ stream ล่าสุดก็ครั้งที่17ก็อยู่ที่อารามอ่ะ ว่าผมฟาร์มให้ดูวันนี้อยู่4 กัมมั้งก็ลองดูว่า4 กัมผมได้ขยะรอบหนึ่ง200 200อ่ะ ลองดู ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับถึงงอชาแนลชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย
ตัวละพันเลยข้าวเยอะ ทำอะไร